พระแม่พระมิ่งแก้วหลักใจ ขอพระพลานามัยแกร่งกล้า พระคุณประจักษ์ในสินสืบสารนา นึกพระสวนชื่นล่าผสกพร้อมถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและพนักงานบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดและบริษัทในเครือ
ถวายบัวบูชามิ่งมาตุคาม ถวายความจงรักภักดีสมาน เฉลิมขวัญวันแม่มงคลพิบาล น้อมสักการขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงาน ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ใหม่กระต่ายบินโททรล มีตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้อาหารไม่ย่อยและไม่สบายท้องใหม่กระต่ายบินโททรลบรรเทาห้าอาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่สมอง นี่
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี พี เอช พี โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร สอง ชนิด
Happy
สูตรใหม่ เอนฟาโกร Gentle Care
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้อง Darlie Double Action มี Darlie Mint สกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปากหอมทันที ต้อง Darlie Double Action ใช้เลย